ผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องสีชมพูนะคะ สดใสมากเลย บางคนอาจจะเห็นถ้าขายในต่างประเทศนะคะ สีชมพูนี้จะเป็น V-Slim นะคะ แต่ว่าขายในประเทศไทยในชื่อว่า วี เอส นะคะ ทุกชิ้นบนกล่องนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์กลมๆนี้ก็คือสัญลักษณ์ของการนำผงส่งสารอาหารสำคัญเข้าสู่เซลล์ได้อย่างครบถ้วนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของบริษัทเรานะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนั้นจะสามารถนำส่งสารอาหารได้อย่างครบถ้วน โดยที่จะไม่สูญเสียสารอาหารอันทรงคุณค่าไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราในชิ้นนี้นะคะ มีด้วยกัน สามสิบ ซอง ทานด้วยกันได้ สามสิบ วันเลยนะคะ โดดเด่นในเรื่องใด โดดเด่นในเรื่องของสารสกัดค่ะ สารสกัดที่โดดเด่นของเขาก็คือสารสกัดจากกระบองเพชรอินเดีย ซึ่งช่วยในเรื่องของการเพิ่มการเผาผลาญค่ะ เพราะปัญหาโรคอ้วนก็คือการกินอาหารที่มากเกินกว่าความจำเป็นของร่างกาย เมื่อร่างกายของเรานั้นไม่สามารถจะเผาผลาญสารอาหารเหล่านั้นได้หมด มันก็จะสะสมในรูปแบบของไขมันตรงบริเวณสะโพกต้นขาหน้าท้องแขนขาต่างๆของเรานะคะ และเมื่อสะสมมากๆเราก็จะเป็นโรคอ้วนในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดก็คือการเผาผลาญสารอาหารที่เกินกว่าความจำเป็นของร่างกายให้หมดไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ต้องมีการลดความอยากอาหารเพิ่มด้วยนะคะ บางคนทานอาหารเกิดจากความอยากไม่ได้เกิดจากความหิวจริงๆนะคะ เห็นอะไรก็อยากทานไปหมด เพราะฉะนั้นนะคะสารสกัดจากส้มแขกและก็สารสกัดจากโครเมียมจะช่วยลดความเครียดและก็ความอยากอาหารลงนะคะ และก็อย่าลืมว่าเรามีสารสกัดจากผงมะพร้าวของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการปรับนะปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกตินะคะ เราจะไม่รู้สึกโหยไม่รู้สึกบูบนะคะ และที่สำคัญนะคะ สารสกัดของเรานั้นครบถ้วนและไม่มีสารสกัดที่มีอันตรายปราศจากการตัดต่อทางพันธุกรรมนะคะ สามารถทานได้อย่างเขาเรียกว่าทานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอันตรายกับสุขภาพของเราในระยะยาวค่ะ